ไปปรึกษาลุงพ่อ อยู่เมียนอยู่ไกลๆนี่นะลูกยังไม่ได้หามไกลไป อยู่ดีมีสุขละเอ้ย ผมต้องไปทำบุญนะเนาะ
นะพ่อ อย่า อย่าช้า กาสีขอโทษนะยา กาสีไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ กาสี ขอโทษให้ดียายกโทษให้กาสีนะยา กาสี เจ้าที่จริงเจ้าเป็นอย่างพวกเธอ ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วเจ้าจะมาคิดแต่ไม่ได้ประโยชน์ให้คนมา เจ้าสิมาสำนึกผิดในตอนนี้มันก็สายเกินแก่ ในเมื่อก็จะพาได้ตายจากไปแล้ว กนิกา แม่ปองแล้วล่ะลูกหล่ะ กาสี เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง แม่น่ะขอที่ต้องผิดเจ้า
แม่ยังบอกสิกับแม่ไป
อย่า
อีกาสี
กา
อีโมลากากี
ขอโทษความผิดของ
เป็นของมึงคนเดียวที่เหตุที่ขันธมาต้องตาย
เป็นเพราะมึงคนเดียว
ทำพอลงมึงเลยเอาชื่อไอ้กูขึ้นมาเลยวะเอาไอ้กูขึ้นมา เอาไอ้กูขึ้นมา
คอยเว้าคอยจากัน
อยากให้มันเป็นแบบนี้
ยังหัวปอดมึงแล้ว
จะมีใครให้กาสีนะ
อันนี้ห้องแว่นแว่นตัวนี้
กาสีอยากตาย
ควาย มึงเศร้าอยากขี่แล้วบอกกาสี วันที่กูรอคอย สมน้ำหน้ากระรามหัวเจาะกระทบหน้าแว่นพายเรืออกแอน มึงเป็นยังไง ตั้งแต่ที่อะไรเหนียวจากบ้าน น้ำมันมือเลี้ยงขาคน มึงเห็นไหม มึงเห็นไหม อำนาจคน มากก็คุยนะ เขาไม่เป็นตัวอย่างยังมากมากอยู่ มึงเห็นป่ะเนี่ย ปืน ปืนนี่ไม่ผีพี่น้อง ยิงหัวสมองไหล ยิงผีบอยกระจุย มือนี้มึงต้องมรณานุสติสานัง
เออ
เป็นมืออวสานของมึง
เอินสั่งพ่อแก้วแม่แก้วเลย
เนี่ยกูเลยเรื่องคำบอกพี่จ้อย แง่ขาออก กูจะโทษมันนี่
อ่า
อีตาน้อยหมอยดกนี่ มึงย่านดิ กูจะเชือดไก่ให้ลิงดู อา อา ตาย มูลวัดขวยปูกู ยังอยู่ข้างนึงเลยสำหรับมันเดียวนี่ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย คอยว่ามีหีแล้ววันนี้ ให้มึงรู้ซะบ้างว่าเรื่องนี้ผู้ใดเป็นนางเอก พี่น้อง ผมไม่เห็นตุ่มตามนะแก เต้ย
อีตัง
ไม่ยังอ่ะ
มันนั่งผู้เดียว อะไรชีวิตขึ้นไปแบบนี้
กูเกี่ยวอย่างอีก กูอยู่ว่ากู
มาเล่นกับกูไหม เข้ากู
มึง มึงเอาบ่เงิน
เฮ้ย กูสิพามึงไปเอาเงิน
เป็นบ้านอะไรเงินเมื่อไหร่กูเล่นบทนี้เด้อ
ขอบคุณ
โอ๊ย กูบอกนั่นซื้อก็บอกเลย
โทษจ้า เฮ้ย
บอดบอดบอด
ได้
บอด
ผู้ ผู้ใดซื้อบอล
มึงนั่นละ
ไม่ยังอีก
กูอยากมึง
พูดพูดพูด
ไม่อย่าง
ผีหลอก
ผีอยู่ใส่เลย
พี่น้อง
ไม่อย่าง
ผีกระเทย
เพิ่นว่ามึงลูก เดี๋ยว
อีนี่เป็นตาญาณอีนี่
เอา
บางบางนี่ลำยังหูสามเก่าติ
กูว่ามา